สนับสนุนโดย Operation บิม สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับนี่คือรายการภูมิสมดุลนะครับรายการที่จะมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำและก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันที่สมดุลนั้นจะเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมครับโดยที่รายการของเรานั้นจะมีวิทยากรประจำรายการนั่นก็คือท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราครับท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับดรการ
และอาจารย์เองก็ยังเป็นหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation บิม ด้วย
ใช่ครับ
นะครับซึ่งก็จะมีงานวิจัยต่างๆที่จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมในเรื่องของการดูแลสุขภาพได้นั่นก็คือการที่จะทำอย่างไร ให้ร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยแหละมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล
ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพนะครับ
ครับ
ได้อย่างครบวงจร
ภูมิคุ้มกันมันคือส่วนไหนอย่างไรและมันมีความสำคัญต่อร่างกายมนุษย์เราอย่างไรครับ
ครับ โอเค ภูมิคุ้มกันที่สมดุลเนี่ย ก็เกิดขึ้นจากความที่เรามี ธรรมชาติที่สร้างเม็ดเลือดขาว
ครับ
ให้กับเรานะครับแล้วก็เม็ดเลือดขาวเนี่ยก็คือสิ่งที่ดูแลสุขภาพของเรา
อือฮึ
โดยการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลมีอยู่ สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ด
อืม
ทุกคนผู้หญิงก็มีน้อยหน่อยกองทัพที่ยิ่งใหญ่
อ่าฮะ
สองหมื่น ล้านถึงห้าหมื่นห้าพัน
อืม
ล้านเม็ดเนี่ยเขาสื่อกันอย่างรวดเร็ว
ครับ
ด้วยปฏิกิริยาชีวเคมีลูกโซ่
ครับ
นะฮะให้ ทั้งกองทัพเนี่ยทำหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งพร้อมกัน
อือฮึ
ในการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลนะครับ
นั่นหมายความว่าเวลาที่เราเจอกับโรคเจอกับเชื้อโรคเจอกับสิ่งแปลกปลอม
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไวรัสแบคทีเรียเชื้อราหรือแม้กระทั่งเซลล์มะเร็งเข้ามาสู่ร่างกาย
ครับ ครับ ครับอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของเม็ดเลือดขาวชนิดแรก
ครับ
ซึ่งเราเรียกว่าเป็นเม็ดเลือดขาวนักฆ่า
อืม
นะครับก็เจอสิ่งแปลกปลอมเมื่อไหร่เขาก็ทำหน้าที่ตรงนั้น
ครับ
อีกเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งไม่ได้ทำหน้าที่จัดการโดยตรงแต่จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาก่อน
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเขมือบมันทีหลัง นะฮะแล้วก็ประเภทที่สามก็คือพวกที่ไม่ได้ทำหน้าที่ในการจัดการสิ่งแปลกปลอมโดยตรง
อ๋อ ครับ อืม
แต่เป็นเพียงตัวสื่อสารเป็นตัวส่งสัญญาณให้เม็ดเลือดขาวประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองทำหน้าที่จัดการกับสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายนะครับ
ครับ อือฮึ ครับ
เขาไม่ได้ทำหน้าที่โดยตรงจึงเรียกว่าเป็นตัวช่วย
อืม
ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า T helper cell นะ T ก็หมายความว่าต่อมไทมัสมันเม็ดเลือดขาวที่เจริญเติบโตที่ต่อมไทมัส
อ๋อ ครับ อืม
แล้วก็มีหน้าที่เป็นตัวช่วย
ครับ
ในการส่งสื่อสัญญาณให้กับเม็ดเลือดขาวนักฆ่า
อือฮึ
ทำงาน จัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย
ครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเองนะครับจำคำนี้ให้ดีนะครับ T helper cell นะครับซึ่งจะเป็นคำที่เราจะพูดกันเป็นประจำละ
ครับ
นะครับเพราะว่าหลักการของอาจารย์เองต้องการจะทำให้เม็ดเลือดขาวกลุ่มนี้เกิดความสมดุล
ใช่ครับ
ทั้งเพิ่มขึ้นลดลงในปริมาณที่เหมาะสม
ใช่ครับ ในที่สุดร่างกายของเราจะมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล
ครับ
ก็ด้วยการทำงานของเม็ดเลือดขาว T helper หนึ่ง
อืม
T helper สอง
ครับ
T helper สิบเจ็ด และ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ
อือฮึ อืมซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้สารเคมีไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้อะไรเลย
ครับ ก็เป็นสิ่งที่เราใช้อาหาร
ครับ
มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก
ครับ
สกัดมันออกมานะครับแล้วก็ให้มันเสริมประสิทธิภาพกันแล้วก็ให้กินเข้าไป
อืม ครับ
แล้วก็ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้ปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล
อือฮึ ครับ
สูตรที่เราทำขึ้นมาแต่ละสูตรก็สามารถมีคุณสมบัติในการปรับความไม่สมดุล ในร่างกายที่ของแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกันให้กลับสู่สภาพสมดุลได้
ครับ อืม ครับ
แล้วเมื่อนั้นเราก็จะดูแลสุขภาพในร่างกายของเราโดยธรรมชาติ
จะขออนุญาตวันนี้เนี่ยเราเริ่มต้นกันที่เรื่องของอาการดีกว่าเป็นอาการของโรคที่เป็นข้อเข่าเสื่อม
ครับ ครับอาการนี้คนไทย มีปัญหาเยอะมาก หญิงไทย ผมว่าเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
จะต้องมีความไม่สบายจากตรงนี้
อือฮึ
แล้วบางทีเนี่ยเขาเขาทรมานมากนะครับ
ครับอืม
โดยการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลเนี่ยสามารถทำให้เขากลับมีชีวิตอย่างปกติได้
อา
นะเรามาดูกัน
ครับ
นะครับว่าต้นเหตุเป็นอะไรแล้วเขา เราจะสามารถทำอะไรของเขาได้บ้าง
ใช่ครับ
โรคข้อเสื่อมเกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อน ซึ่งมักจะมีอาการปวดข้อ เคลื่อนไหวข้อได้ลดลง อาจมีเสียงกรอบแกรบที่ข้อ สาเหตุของข้อเสื่อมอาจเป็นผลจากการใช้งานข้อมากเกินไป อาการปวดมักเริ่มปวดตอนเช้า หรือปวดมากเวลาใช้งาน กดเจ็บในรายที่มีข้ออักเสบ มีเสียงดังในข้อขณะเคลื่อนไหว เหมือนผิวของกระดูกเสียดสีกัน
มันรุนแรงแค่ไหนครับตอนที่เป็น
คือมันปวดแล้วก็มันอาการมันก๊อบแก๊กก๊อบแก๊กเวลาเดินเนี่ยค่ะ
อืม
ขึ้นบันไดนี่จะรู้สึกมากเลย
ปวดกี่ข้างครับ
สองข้าง
สองข้างเลย แล้วทำยังไงฮะ
ก็เวลาขนาดนั่งเนี่ยถ้าจะหยิบของเนี่ย ไม่ใช้เดินนะ <laughs> เถิบไป
ใช้ถัดไป
ถัดไป <laughs> เพราะถ้าเดินเนี่ยจะ
<laughs> แหมภาษาโบราณมากเลยนะถัดไปเนี่ย
<laughs> คือว่าถ้าเดินเรารู้สึกพอเราลุกอ่ะมันก็แก๊กมันก็เจ็บมาใช่ใช่ใช่
แป๊บ เจ็บ บวมไหมฮะ
มันมีนิดหน่อยนะคะถ้าเราใช้เดินเดินมากๆรุดเดินไปข้างนอกเนี้ยนานๆหน่อยก็จะบวม
อืมอืม ตัดสินใจยังไงอะครับ
คือพอดีแฟนของลูกชายอะค่ะ
แฟนลูกชาย
เขา คือบอกว่าเห็นเราปวดอะปวดจนเราเดินไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ อืม
จะมีความรู้สึกว่าโอ้ก็บอกแม่ลองตัวนี้ไหม
ซึ่งก่อนหน้านี้วิธีการปวดแก้แก้ปวดก็คือ ยาแก้ปวด
ยา ยาแก้ปวด
อืม
มันก็โอเคนะคะมันก็รู้สึกมันเออก๊อบแก๊บเราไม่สังเกตใช่ไหมแต่มันก็ไม่ได้ยินแล้วอ่ะ
อืมอืม
เออไม่ได้ยินแต่ว่าก็ดังเดินก็ยังมีนิดๆอ่ะแต่เราเดินขึ้นลงได้บ่อยขึ้น
นะฮะ ครับ
ตอนแรกก็ไม่แน่
หรือยังไม่สังเกต
ยังไม่แน่ใจตอนแรกไม่สังเกตคิดว่าเออเป็นเพราะเราก็ไม่สังเกตนะคะว่าเพราะเราทานมาเยอะแล้วแต่ตัวนี้เราทานมาได้เจ็ดแปดวันมันจะเป็นไปได้แหละเนาะ
อ่า อืม
ก็โอเคพอเสร็จเออเราขึ้นบันไดได้นะเคยมันมีแมวนะซนอ่ะ
อ่าฮะ
เมื่อก่อนนี้ต้องคอยดุเดี๋ยวนี้วิ่งขึ้นไปตีได้แล้ว
เป็นข้อเข่าเสื่อม
ค่ะก็
ซ้ายหรือขวาครับ
สองข้างค่ะ
สองข้างพร้อมๆกันเลย
ค่ะเขาก็บอกว่าอาจจะต้องผ่าตัดนะคะ เพราะว่า
อ่าถ้าอย่างนั้น
เวลาเวลากระดูกกระดิกอย่างนี้มันจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
เจ็บ
เจ็บค่ะ เจ็บลึกค่ะ
ก็คือคุณหมอบอกถ้าไม่ไหวค่อยมาผ่า เปลี่ยนข้อเข่าซะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมฮะ
เปลี่ยนค่ะ การอักเสบลดลง อันนี้เป็นความจริงทุกอย่างที่ดิฉันพูดนะคะ เพราะว่า ดิฉันก่อนที่จะทานอะไร เราจะศึกษาถึงจะลูกแนะนำมาเราจะเรียนรู้ว่า
อืม
กินแล้วได้ผลไหมใช่ไหมคะ
อือฮึ ที่ดีขึ้นก็คือตัวข้อเข่าเนี่ย
ข้อเข่า
รู้สึกได้อย่างแรก
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้เดินเหินได้
เดินได้สะดวกค่ะแล้วก็
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ผมให้คะแนนสักเท่าไหร่ดีฮะคุณวิภา
ร้อยร้อย ก็ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะอ่ะจริงๆจริงค่ะ
จริงเหรอ
เพราะว่าดิฉันไม่ปวดกระดูกแล้วนี่ค่ะ
ฮะไม่ปวดแล้วเหรอฮะ
เอาไม่ปวดค่ะ
โอ้โหเพราะอะไรครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ คือเราเห็นว่าเขามีอาการดีขึ้น
ครับ
เราก็สงสัยเหลือเกินนะว่ามีอะไร แล้วเรามาดูกันนะครับ ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ย เกิดขึ้นจากที่ว่าเม็ดเลือดขาวมีการหลั่งสารอยู่สามสารมากเกินไป
อือหือ
ที่เราเรียกว่า ที เอ็น เอฟ alpha interleukin หก และ interleukin สิบเจ็ดนะครับ
ครับ
พอมีมากเกินไปแล้วมันทำให้เกิดการอักเสบตามข้อ ในขณะเดียวกันมันก็เริ่มทำลายมวลกระดูกอ่อนด้วยนะครับ
ครับ
เรามีการทดสอบชัดเจนว่าเมื่อให้อาสาสมัครใช้ไปสี่แคปซูลต่อวันเป็นเวลาสิบห้าวัน
ครับ
เปรียบเทียบกับอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลของเรา
อือหือ
นะครับ มันควรจะเท่ากันหลังจาก
ครับ
สิบห้า วัน แต่พอวัดเข้าไปแล้วเราจะพบว่าในกลุ่มที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ
ครับ
มันจะเหลือแค่นี้เอง
อืม
นะครับ เหลือสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เมื่อสารที่มีปัญหาลดลงมาในกลุ่มที่เราต้องการให้มันลด
ครับ
แน่นอนครับ อาการต่างๆก็จะดีขึ้น เมื่อเราลดต้นเหตุลงมา
ครับ
อาการเหล่านี้ก็ดีขึ้นทั้งหมดเลย
อือหือแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับสามารถพิสูจน์ได้ในเชิงวิทยาศาสตร์และ
ครับ